ถามคร่าวๆก่อนมันเพิ่งปล่อยไปตอนหกโมงเนาะแต่ละคนเห็น feedback นั่งอ่านกันขนาดไหนเห็นอะไรรู้สึกยังไงกันบ้างครับ สั้นๆก่อนตอนแรก ใครก็ได้ครับ
ไปที่นนท์ก่อนเลย
ฮัลโหลครับ
ครับ
ออกมามาที่นนท์ก่อนเลยเหรอ
ไม่รู้
ก็
ต้องเป็น
ว่าเรา
เนี่ยครับกำลัง
แบบนั้นแล้วแหละครับนนท์
เราก็โยนไปเรื่อย
กำลังนั่งดูนั่งดู feedback ใน แฮชแท็กอยู่ครับ แบบนงงรอทลใช่ไหมมีนนท์จี๊บใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ใน Twitter อะไรเงี้ยครับหลายๆคนก็แบบว่าให้การตอบรับที่ดีตัวผมเองก็รู้สึกแบบดีใจอะครับ เพราะว่าเราก็อยากให้เพลงที่เราได้แบบมีโอกาสมาร่วม featuring ด้วยมันเป็นเป็นอีกหนึ่งเพลงที่หลายๆคนแบบได้ฟังก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยทุกๆกระแสตอบรับที่ที่มีให้นะครับในตอนนี้ก็แบบหลายๆคนก็แบบว่า
เหมือนนนท์จะเพิ่งเคย
แชร์
featuring กับใครอย่างเป็นทางการแบบนี้เป็นครั้งแรกด้วยป่ะครับ
ใช่ครับเพิ่งได้มีโอกาส feat ครับใช่คือก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบว่าหลายๆศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับชวนมาแต่ว่า <clears throat> ด้วยจังหวะเวลาหรือแบบช่วงงานของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบยากอะไรเงี้ยเราก็บางทีถ้าถ้าดูคิวเขากับคิวเราแล้วมันโอ้โหคิวเรามันดึงเขาไว้นานอย่างเงี้ยเราก็จะจะแบบว่าปฏิเสธไปเพราะเราก็รู้สึกแบบเกรงใจเหมือนกันแต่ว่าในในครั้งนี้อาจจะด้วยโควิดด้วยหรืออะไรด้วยครับมันก็แน่นอนแหละทุกคนก็มีเวลามีเวลามากขึ้นตัวผมเองก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ยใช่
ไม่ได้โดนบังคับใช่ไหมเพราะว่าเราเหมือนเพิ่งเป็นน้องใหม่ของค่าย
อืมก็เหมือนโดนบังคับก็เพราะว่าเพราะว่าผมก็มาที่ค่ายแล้วเขาก็บอกเอ้ยลองเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบอ่ะไปลองดูอะไรเงี้ยแล้วพี่แจ๊คผมร้องไหนเออว่ะแล้วให้นนท์มันร้องตรงไหนดีวะงั้นงั้นลองท่อนนี้มันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปลองมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเสียงมันไม่ค่อยพร้อมเลยเราก็บอกว่าเออพี่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามาใหม่นะแบบเออเสียงให้มันแบบดีๆกว่านี้ก็บอกไม่กูใช้แล้วกูใช้แล้วเอาแล้วอันนี้แหละแต่ว่าก็สนุกดีครับ
เพราะวันนั้นเหมือนนนท์เหมือนนนท์เพิ่งตื่นแล้วนนท์ก็เข้าไปอัดเพลงเลยถูกป่ะเสียงก็ถูกเพราะฉะนั้นนี่ถาม
ใช่ครับมันเหมือนช่วงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมั้งใช่ไหมพี่
ครับ อืมอืมอืม
ใช่บาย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 
แล้วถ้างั้นนี้ถามถามทีมงานนะฮะทุกคนแล้วก็พี่ดาโน่ด้วยพี่จีด้วยอันนั้นตอนนั้นมีใครอยู่ในนั้นบ้างและใครเป็นคนบอกว่าเฮ้ยใช้เวอร์ชันนี้แหละมันดีแล้วและเวอร์ชันที่นนท์บอกว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเนี่ยมันดียังไงถึงได้เลือกมาใช้มันจริงๆเลย
ครับอันนี้ก็โยนไปที่คุณดาโน่นะครับ
พัดพัดจะไม่ต่ออะไรเลยจริงๆอ่ะ
เอาผมคอยส่งไงผมคอยจ่ายบอลผมเป็นเอ่อมิดฟิลด์ครับผม
เออผมตัวผมอยู่ผมอยู่บนมอไซค์แล้วเดี๋ยวได้ยินหรือเปล่า
อ๋อขอโทษครับพี่
โอ้ยกูจะเหมือนจ่ายบอลไม่ดูเพื่อนเลยกูขอโทษครับขอโทษครับ
อันนี้แต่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 คุยได้แต่คุยได้อยู่บนมอไซค์กำลังเรากำลังกลับที่ออฟฟิศครับ
เออ
อ๋อครับโอเคครับเออ
ก็ก็จริงๆวันนั้นนนท์เขามาเขามาคุยได้ได้ยินป่าวว่ามันมีเสียงลมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้เองก็ได้พี่
อ่าดีกว่าดีกว่า โทษทีโทษที
อ่ะให้พี่ให้ให้พี่เต้เล่านะกันนะจ่ายบอลอีกทางนะส่งกลับมาแล้วส่งส่งต่อไปอีกทางครับ
ครับ โอเคครับ อ่าวันนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับวันนั้นเราก็ชวนนนท์มาบอกว่าเดี๋ยวเราอยากจะมีเพลงที่อยากให้นนท์มาร่วมแจมด้วยอะไรเงี้ย ก็ชวนนนท์มาแล้วก็อ่าส่งเพลงให้น้องฟังนะครับแล้วก็วันที่มาที่ค่ายเนี่ยก็คุยกันประมาณ
อืม
ประมาณสิบนาทีเนาะสิบห้านาทีสิบนาทีคุยเสร็จปุ๊บเข้าห้องอัดเลยแล้วก็ให้เลย ครับผม ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย มันถูกต้องอ่ะเสียงนนท์มันเข้ามาเติมเต็มเพลงเพลงนี้ได้แบบว่ามันทำให้บรรยากาศมันแบบเฮ้ยครื้นเครงครึกครื้นมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเพลงมันมันพูดถึงบรรยากาศอาจจะแบบริมริมทะเลนะหรือว่าบรรยากาศที่มัน มันมันให้เราผ่อนคลายอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ นั่นแหละครับก็เป็นเป็นเสียงที่ทุกคนได้ฟังในวันนี้ครับใช่
คอนเซปต์ว่าเฮ้ยวงมีที่แบบเราอาจจะมีภาพจำว่าเป็นเพลงแบบเจ็บช้ำ
อืม
เยอะๆพอคราวนี้เขาจะมาทำเพลงทั้งอัลบั้มสิบเพลงเป็นเพลงที่มันแบบ positive เยียวยาผู้คนหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
พี่ๆกันไหมหรือให้ผมเลย
นนท์เลยนนท์เลยครับ
ไป ไปที่นนท์ก่อนเลยก็ได้ครับ
ผม ผมว่าแบบอย่างแรกเลยคือ nature ของ มนุษย์ทุกๆคนเลยนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยเราชอบแบบนิยาม สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามที่มันเกิดขึ้นบนโลกซึ่งจริงๆแบบ คนหนึ่งคนโดยเฉพาะมนุษย์ผมว่าไม่สามารถนิยามได้เลยด้วยซ้ำเมื่อวานเราเป็นแบบนี้พรุ่งนี้เราพร้อมจะเป็นอีกแบบหนึ่งผมมองว่าในแง่ของศิลปินมันคือการ create งานอาร์ตชิ้นหนึ่งอะครับเพราะนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปนิยามมันถ้ายิ่งนิยามผมมองว่าหนึ่งเลยคือ เราจะไม่ได้ฟังงานที่หลากหลายสองเลยคือศักยภาพของตัวศิลปินก็จะไม่เพิ่มขึ้น
อืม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 
อืมผมเลยมองว่าในแง่ของการทำเราในปีนี้เราตั้งหมุดไว้ดีกว่าว่าเราอยากทำงานอะไรเพื่ออะไรยิ่งผมมองว่าในฐานะของแบบศิลปินเมื่อเราเดินทางไปถึงจุดหนึ่งเราจะมีแฟนๆแฟนเพลงครับที่สำคัญเราจะรู้แล้วด้วยว่าตอนนั้นว่าเราต้องทำเพื่อใครผมว่ามันก็เป็นเมสเสจที่ที่ดีอะครับแล้วก็ที่สำคัญแบบว่ายุคมันเปลี่ยนคนมันเปลี่ยน ผมว่า ในทุกๆปีศิลปินก็จะมีเรื่องราวที่อยากจะเล่าต่างกันเรื่องราวที่เจอมาประสบการณ์ที่เจอมาแต่ละคนก็ต่างกันยิ่งโดยเฉพาะวงมีนะครับทำงานกันเป็นวงหลายๆคนเรื่องราวมันจะเยอะและหลากหลายเป็นธรรมดาเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะเคย ตกหลุมรักวงมีน จากเพลงเศร้าใช่ไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะกลับไปทำเพลงเศร้าไม่ได้เพราะนั้นผมมองว่าก็เป็นการแบบเปิดโอกาสให้แฟนๆได้แบบฟังอะไรใหม่ๆแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวศิลปินเองได้ทำงานอะไรใหม่ๆที่มันกว้างขวางขึ้นเพื่อในการเติบโตไม่แน่เพลงเศร้าเพลงต่อไปอาจจะดีกว่าเพลงเศร้าที่คุณเคยได้ยินก็ได้
อืม นนท์รู้สึกยังไงบ้างฮะกับวงมีที่เขาเล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้วก็กับเรื่องที่พี่จี๊บพูดมาในฐานะบอสคนใหม่ของเราในค่าย Love Is เลย
อืม
รู้ว่าเขาพูดแบบประโยคเนี้ยดีนะฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมว่าก็ คนเรามันร้อยพ่อพันแม่ครับเรามีช่วงเวลาชีวิตที่ต่างกันมีจุดเริ่มต้นที่ต่างกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวผมเองก็ ไม่เคยผ่านในช่วงเวลาที่มันยากลำบากแล้วก็ในขณะเดียวกัน ผมผมเป็นคนนึงคือถ้าจะบอกว่า เอ้ยที่พี่เขาคิดนี่ดีหรือไม่ดีครับ ถ้าเรื่องราวที่ที่พี่เขานำเสนอออกมาเนี่ยดีหรือไม่ดีมันก็คงเหมือนแบบการบอกว่าแบบสีนี้ดีที่สุดสีนี้สวยที่สุดท้ายที่สุดมันก็แต่ละคนชอบสีไม่เหมือนกันนะครับ ในมุมของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมดีใจกับทุกการเติบโตของวงมีนผม เริ่มเห็นวงมีนมาตั้งแต่แบบ เพลงหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อจริงๆได้มีโอกาสแบบรู้จักกับพี่เต้มานานมากแล้วได้เห็นงานเห็นฝีไม้ลายมือได้เห็น การ perform ของพี่กัน ได้เห็น การเขียนเพลงการนำเสนอของพี่พัฒน์การ เอ่อมุมมองความคิดของพี่ปาล์มอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า ในมุมของผมที่เราเป็นศิลปิน ด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เป็นแฟนๆของวงมีนด้วยคนหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่าดีใจกับทุกการเติบโตแล้วก็ในฐานะของ ของคนที่มองอยู่ตรงนี้หน้าที่ของผมผมรู้สึกว่า วงนี้ยังเป็นวงที่น่าสนับสนุนไปเรื่อยๆครับอย่างที่เราเห็นกัน ตราบใดก็ตามถ้าเขายังมี ชุดพ่วงความคิดแบบนี้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเขายังอยากเล่นดนตรีให้พวกเราฟังแน่นอน
อืมอืมอืม
อันนั้นอันนั้นคือเรื่องที่มันกำลังทำงานอยู่ครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเวลาของของการใช้เวลาและในการตกตะกอน เรื่องราวเหล่านั้นส่วน ของพี่จิ๊บล่ะครับจริงๆได้ได้มีโอกาสแบบเจอพี่จิ๊บก็นี่แหละช่วงตั้งแต่วันที่เริ่มเข้ามาที่ค่ายเลยครับแล้วก็ค่อนข้างจะได้มีโอกาสมาที่ค่ายบ่อยแล้วก็ได้คลุกคลีกันผมรู้สึกว่า ผม เราไม่เคยเจอบรรยากาศของการทำงานแบบนี้มาก่อนที่เป็นการทำงานเรียกได้ว่าเป็นยังไงเป็นการทำงานแบบค่ายเพลงจริงๆนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าในในส่วนของตอนที่ผมได้อยู่กับทาง
อืม
ไอ แอม ซึ่งนี่ต้องขอบคุณทาง ไอ แอม ด้วยนะครับแต่ว่า
ครับ
ในส่วนของค่าย ไอ แอม เนี่ยผมได้มีโอกาสทำงานตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นค่ายเล็กๆนึกออกไหมฮะแต่พอ Love Is เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่มีศิลปินอีกเยอะแยะมากมายครับแล้วก็การทำงานของพวกเขาก็คือจริงจังมาก แต่จริงจังแล้วก็ไม่ได้เครียดแล้วก็ในมุมของพี่จิ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมแทบไม่เคยเห็น เจ้าของค่ายเพลงคนไหนที่แบบมาโดดน้ำเล่นกับศิลปินนะ
<chuckles>
ไม่เคยแบบมี บอสคนไหนที่แบบว่าขี่เรือถ่าย เอ็ม วี กันอยู่แล้วแบบบอกว่า เฮ้ยมีปลาในเรือด้วยว่ะพี่พี่ ซื้อปลาหน่อยดิเดี๋ยวคืนนี้ตั้งเตาเลยให้น้องๆกินกัน เราเราไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้ครับแล้วก็ ได้เห็นการทำงานของในค่ายทั้งวันนั้นแบบเขาประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยตัวผมค่อนข้างแบบวันนั้นยังพูดกับพี่ๆเขาอยู่เลยว่าผมค่อนข้างแบบ lone wolf มากเลยนะเราไม่เคยแบบมีทีมจริงจังขนาดนี้อะไรเงี้ยครับในส่วนผมเราทำงานมาปีนี้เข้าปีที่เก้าปีที่สิบแล้วครับพอมาเจอแบบเป็นค่ายเพลงจริงอะรู้สึกแบบโอ้โหผม
อืมอืมอืม
lone wolf มากไม่ได้เท่นะแต่หมายถึงกระจอกนะคือไม่มีเพื่อนเลยนะพอมาอยู่ค่ายนี้แล้วแบบพอมีเพื่อนอะผมก็รู้สึกแบบสนุกกับการทำดนตรีมากขึ้นครับก็ต้องแบบขอบคุณพี่จิ๊บมากเพราะว่านอกเหนือจากผมทุกครั้งที่ผมมาที่ค่ายอะรอยยิ้มมันไม่ได้เกิดจากที่ผมคนเดียวอะมันเกิดกับทุกๆคนในค่ายเลยครับคือพี่จิ๊บเป็นคนที่พร้อมจะ
อืม
support และแล้วก็สนับสนุนในทุกๆทางที่พี่จิ๊บเขาทำได้เพราะนั้นในมุมของผมหรือวงมีนที่เป็นศิลปินภายใต้ค่าย Love Is นะครับตอนนี้ผมก็รู้สึกก็จะทำให้เต็มที่ในมุมของงานต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้องฝากไว้ด้วยครับฝากวงมีนฝากพี่จิ๊บฝากค่าย Love Is ฝากตัวของผมเองด้วย
อืม
ที่ที่กำลังจะมีงานหลายๆอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่ผมรู้สึกผมทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็สบายใจที่สุดจากที่ได้มารู้จักพี่จี๊บแล้วก็มารู้จักพี่ๆวงมีนครับ
ครับ อืมตอนนี้เพลงผลงานของนนท์นี่อยู่ใน process ไหนหรือว่าเราอาจจะน่าจะได้ฟังเพลงของนนท์ในค่าย Love Is ประมาณเมื่อไหร่บอกได้ไหมครับ
กลัวเหลือเกินครับผมกลัวพูดผิดครับพี่โน่พูดได้หน่อยครับ
พี่โน่ครับพี่โน่
ต้องส่งให้พี่โน่เลยครับผม
เอาอีกแล้ว
<laughs> ผมเนี่ยตัวลั่นเลยแหละผมกลัวมากเลย
เอาเป็นว่าตอนนี้ของนนท์ยังก็อยู่ใน process ที่เรากำลังทำงานกันอยู่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะราวๆกลางๆปีครับ น่าจะได้ฟังกัน
ขออนุญาตถามทุกๆคนเลยแล้วกันครับว่าประสบการณ์ของการให้ทะเลมันแบบฮีลเราอะมีใครแบบมีประสบการณ์ส่วนตัวอะไรที่อยากแบบอยากแชร์อยากเล่าให้ฟังไหมเอ่ยเอาไปที่เอ่อนนท์ก่อนก็ได้ครับนนท์เปิดไมค์คนแรกครับ
ครับโดนครับเข้าตัวครับ
โดนโดน
ผมเหรอ ก็เคยมีช่วงหนึ่งที่คิดว่าเป็นพระเอก เอ็ม วี อ่ะแบบโอ้โหอกหักแล้วก็ไปไปทะเลไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วแต่ว่าจำจำได้ว่าตอนนั้นน่ะยังไม่ถึงทะเลเลยนะคือไปหาดน่าจะหาดในหาดแม่แม่หาดในในหาดหรือในยางเนาะที่นั่นแหละแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเราอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อืม อ่า
แล้วก็ถอดรองเท้าถอดรองเท้าแล้วก็คือหาดอ่ะมันไกลมากครับกว่าจะเดินไปถึงทะเลอ่ะผมแม่งร้องไห้ตั้งแต่ตีนแตะทะเลอ่ะยังไม่ถึงหาดเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมรีบจังนะ
ร้องไห้แล้วเดินร้องเป็นหมาร้องไปงั้นอ่ะแล้วก็พอแบบกว่าจะถึงทะเลใช่ไหมมันก็จะมีเป็นต้นอะไรอ่ะที่มันขึ้นตามทรายอ่ะที่ภูเก็ตอ่ะมันจะมีแล้วมันมีหนามเว้ย
อ่า
แล้วก็ย่ำลงไปแล้วแบบโอ้โห กลายเป็นว่าเป็นเป็นมวลอารมณ์ที่แบบหงุดหงิดอะ คือไปอ่านคอลัมน์มาเขาบอกว่าทะเลมันบำบัดมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าทะเลที่ไม่มีหนามไงนึกออกปะ
อืมครับ
<laughs> ไอ้ย่ำลงไปเต็มเท้าอะแล้วก็กลายเป็นว่ามันก็กลายว่ามันก็แต่มันลืมความรู้สึกนั้นไปเลยนะความรู้สึกเศร้ากลายเป็นขำอะแล้วก็ทุเรศตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอไปนั่งที่หาดนั่งนิ่งๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าทะเลที่ภูเก็ตอะครับมันเป็นบ้านเกิดผมด้วยเนาะมันก็รู้สึกเหมือนว่าไม่รู้สิมันรู้สึกดีขึ้นมาโดยที่เราบอกไม่ถูกครับ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็ลืมไปเลยว่าเราจะต้องมาเท่ที่หาดทั้งที่ตอนแรกเราคิดว่าเอาเราต้องเป็นพระเอก เอ็ม วี เพราะว่าหลังจากที่ลองใส่ชุดเต็มๆเข้าห้องน้ำเปิดฝักบัวใส่ตัวเองอะรู้สึกมันไม่เท่
อา
อ่ามันไม่เท่ก็เลยมาเดินหาดอะไรเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่ามันช่วยได้จริงๆอะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็เห็นแบบว่าทะเลเป็นเป็นพื้นที่ที่เราเอาเรื่องราวอะไรต่างๆมาทิ้งกันไม่ว่าจะเป็นแบบมาเล่ากับเพื่อนให้ฟังเอาคนรักมามาคุยกันเอาแฟนเก่ามาคุยกันเพื่อนผมก็เคยอะไรเงี้ยคุยกันริมทะเลเลย
อืม อืม ครับ
เออใช่
เมื่อกี้รู้แล้วว่า นนท์บอกว่าถอดรองเท้าตั้งแต่ตีนแตะหาด ก็คือแล้วก็ร้องไห้
อืม
ก็นึกว่าแบบ เออ เปลือกหอยตำตีนไหมนะ อะไรอย่างงี้
ใช่เป็นเป็นหนามเป็นผักอะไรไม่รู้ว่ามันขึ้นอ่ะแล้วก็โอ้โหเจ็บมากจำได้
เออ นึกนึกภาพออกเลยอะ
แต่ไม่ร้องไห้นะมาร้องไห้ทีคือตอนเดินกลับมาแล้วรองเท้าไม่อยู่
<laughs>
อันนั้นน่าใจหายจริงอืมใช่
โดนสอยหนึ่ง ครับ
ได้อะไรไหมครับเนี่ยโทษครับ
ได้ฮะได้ได้ว่าของนนท์ก็คือนั่งโง่ๆริมทะเลที่ไม่มีหนาม
พอพอได้อยู่ ไม่ใช่ระดับพี่กวง
ต้องมีวงเล็บด้วย
เรียกคำว่าอะไรเดินโง่ๆเข้าหาดอะคือคือยังไม่ถึงทะเลก็ก็โง่แล้วก็โง่แล้วใช่โทษทีครับ
เออ
ค่ะ
ก็จริงๆผมว่าก็เอ่อทุกๆคนแหละครับมีมีช่วงเวลาที่แบบว่าต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจอะไรเงี้ยผมว่าโลกใบนี้มันก็เทาๆดีนะซึ่งผมก็ชอบสีเทาด้วยนะก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เอ่ออยากให้มันมันมีพลังบวกในตัวมากขึ้นกว่านี้ก็เคยมีช่วงโมเมนต์แบบนั้นซึ่งณปัจจุบันผมว่าโลกมันไม่ได้ไกลกันเหมือนเมื่อก่อนนะวันนี้เราแบบอ่ะอย่างตอนนี้เราก็มีแพลตฟอร์มของแบบ Clubhouse อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าได้ใกล้ชิดแล้วก็วันนี้ได้ได้ฟังเรื่องราวก็ขอบคุณมากที่แบบแชร์มาให้ในมุมของผมคือไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่ากำลังใจให้ครับแล้วก็ขอให้ผ่านไปได้มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นที่ที่มันผ่านเข้ามาแล้วมันก็จะผ่านออกไป
ขอบคุณค่ะ ขอบ
นี่นี่ผมอยู่กับนนท์นี่คือเป็นท่าคุย
ได้ค่ะ
Clubhouse ที่ประหลาดมากนะครับ คือขับล้อเดียวไปด้วยนะครับ แล้วก็คุยไปด้วย อย่าอย่ามาใกล้เดี๋ยวหอน เออ
อ๋อนี่ขับล้อเดียวอยู่ด้วยกันเหรอ
แล้วก็อยากฝาก
อยู่ด้วยกัน
ผมผมนั่งดูครับผมนั่งดู
ถึงพี่ ๆ นะคะ กิฟ
เข้า เข้าสู่แบบอีกจังหวะหนึ่งในชีวิตแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
นะเป็นจังหวะสามช่านะครับ
ใช่ครับ ไป
เป็นแบบ
หน้าสองหลังสาม
ครับจ้ะ
อ๋อ กำลังจะพูดพอดี
จังหวะที่พุ่งไปเร็วมากคือหน้าสองสองเก้าหลังสามเก้า
โอเค ก็คือ
ดีใจค่ะ แบบรู้สึกมันสัมผัสได้ว่าพี่นนท์ไปอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วพี่มีความสุขแบบดูสนุกดูแบบดูเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่มีความสุขเกดก็เชื่อว่านนท์แฟมทุกคนก็มีความสุขไปกับพี่เหมือนกัน อืม แล้วก็ อ่าเกดเป็นคนใต้เกดพูดใต้กับพี่นนท์ได้ไหม
ได้เลยครับผม
วีพี่นนท์ โอ้ยใครกรีด
มีใครล้มไหมคะ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
โอเค
เออผมขี่ล้อเดียวอยู่
ระวังนะพี่นะ
ไม่เบลอครับผมว่า
อย่าลอมเหลาขอลอง
อย่าแจ้งอย่าแจ้งครับ
พี่วันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวนุยไปห้าที่สุราษฎร์นะ งานที่สุราษฎร์ พี่อย่าลมก่อนที่จะไปสุราษฎร์นะหนูอยากเจอ
ได้ครับผม
โอเค
ชีวิตนี้ไม่มีไม่มีคำว่าหลุกอยู่แล้วครับ
อ๋อนอนลาบเลยใช่ไหมพี่
ครับผมมานอน
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากแม่ดูแลสุขภาพด้วย
ได้พี่กัน
ได้ได้เดี๋ยวเจอกันแล้วครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณคุณภัทรพรนะคะ และนี่คือนั่งโง่ๆริมทะเลแบบ exclusive ที่สุดบน Clubhouse ครับขอเสียงปรบมือค่ะ เย้
เอ๊ ยังไงกันนะฮะ
กูลุ้นกูลุ้นเลย มันต้องเป็น ถ้าเอาตามเพลงมันก็จะเป็นพี่เต้พี่จี๊บแล้วก็จบที่นนท์ครับ
โอเค งั้นงั้นเรางั้นเราขึ้นขึ้นขึ้น นนนนขึ้นพีมาก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราร้องพีก็ได้อ่ะ
ลืมไปแล้วทีนี้
อ่าโอเค
โอ้ยมอไซค์
ลองมอไซค์ครับ
ลมทะเลแรงมากเลยครับพี่พี่ลมทะเลในซอยอารี
มอไซค์ไหมครับ มอไซค์มั้งนนท์
แก๊งล้อเดียว แก๊งล้อเดียวระวังตัวนิดนึงนะแก๊งล้อเดียว
เนี่ยเมื่อกี้ขี่ไปส่งน้องเจเจปากซอยมา น้องปั่นคนเดียวมืด
โอเค ลืมไปแล้วว่าฉันเคยมีใครเข้ามาทำร้าย ในตอนนี้ฉันรู้แค่ฉันกำลังสึบ อ่า
นั่งโง่ริมทะเลใครจะเทก็ไม่ต้องสน นั่งโง่ริมทะเลตัวจะเซก็ไม่ต้องสนใครใจที่พังแม้ยังไม่ดีวันนี้คลื่นมันคอย ใจที่พังแม้มีน้ำตาวันนี้ลมทะเลพัดพาไป ทุ่ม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  เจ ที เค
เอาจริงเหรอ
เขาบอกออกมาทะเลไม่มีร้อนไปครับบอส เป็นว่าไม่ต้องสนใจก็แค่ต้องการจะหยุดพัก
เออขอบคุณมาก
ก็ให้เวลา
เยียวยาแต่ยังคงมีแต่น้ำตาก็ให้เวลา
ให้เวลากับเวลา
เขาคิดกับเราแค่อ่าวไทยแต่เราคิด
เราใจแปซิฟิก
ผิดหวังเรื่องธรรมดามันเป็นรสชาติของชีวิต
ชีวิต
มาเที่ยวทั้งที่อย่ามัวทำหน้ามูทูฟังเสียงทะเลสิมันกำลังบอกให้สู้
สู้สู้
เย้
และนี่คือนั่งโง่ๆริมทะเลนะครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะฝากทุกๆคนติดตามซิงเกิลใหม่ของพี่ๆวง Mean นนทนนท์แล้วก็พี่จี๊บด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในห้อง
ครับ
Clubhouse นี้ด้วยนะครับ
สนุกมากครับ
ขอบคุณครับ
สนุก
ขอบคุณทาง Standard
ขอบคุณ
มากๆขอบคุณมากๆนะ
ด้วยนะครับ
ทีมงานครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะ
มากๆครับ
มากๆนะครับขอบคุณ
ครับ
แล้วก็
มากๆ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมฝากไปติดตามนะครับ เอ็ม วี ปล่อยแล้วด้วยแล้วก็ตัวเพลงในสตรีมมิ่งมีแล้วเนาะ
พอแล้วครับ พอแล้วครับ มีแล้วครับ มีหมดทุกช่องทางครับผม
อ่าครับผม ครับผมแล้วก็ฝาก The Standard Pop ไปด้วยนะครับฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผม
ได้ เลย
ครับผม
ถ้ามีโอกาสนะครับวง Mean เดี๋ยวเราอัปเดตเบต้าเบต้ากันลึกๆสักรอบหนึ่ง
เนาะ
<chuckles>
ได้เลยครับ
นะครับผม
ยินดีครับพี่กวงครับ ยินดีครับ ยินดี
นะครับโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณอีกครั้งมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังในวันนี้ด้วยนะครับใน
ขอบคุณครับ
ครับผม
Clubhouse นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อๆไปแล้วก็รวมทั้งเพลงต่อๆไปซิงเกิลต่อๆไปของค่าย
ครับ
Love Is วง Mean แล้วก็นนทนนท์ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากๆนะครับวันนี้สวัสดีนะคร
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากั
บ
สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอให้ร่ำรวย ขอให้ถูกหวยครับสาธุครับ
สวัสดีครับ
สาธุ ครับ
Have a great night.
สวัสดีครับ